สวัสดีค่ะ ฉันชื่อฮันฮีซัง เป็นนักวิจัยของบริษัทโคมาเกาหลีมา 14 ปี และตอนนี้ทำหน้าที่หัวหน้าทีม Personal Care ค่ะ ตลอดเวลาที่ผ่านมา ฉันเป็นคนดูแลการพัฒนาผลิตภัณฑ์กลุ่ม Hair Body ของ Atomy และในขั้นตอนการพัฒนากลุ่มผลิตภัณฑ์ Hair Vital ฉันก็เป็นคนดูแลรับผิดชอบภาพรวมทั้งหมดเลยค่ะ เมื่อก่อนเราจะโฟกัสไปที่การใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวที่มีประสิทธิภาพสูงเป็นหลัก ส่วนแชมพูก็จะมองว่าเป็นแค่ของทำความสะอาดทั่วไป แต่ช่วงหลังๆนี้ลูกค้าเริ่มชอบสินค้าที่ถึงจะเป็นแบบล้างออก ก็ต้องมีคุณสมบัติช่วยบำรุงได้จริง ๆ ค่ะ ดังนั้นก็เลยต้องพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ความต้องการแบบนั้น แล้วหลังจากที่พวกเราคิดกันอยู่นานว่าจะพัฒนาแบบไหนดี สุดท้ายก็ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ในกลุ่ม Hair Vital นั่นแหละค่ะ สาเหตุที่ทำให้ผมร่วงเนี่ยอธิบายด้วยเหตุผลเดียวไม่ได้หรอกค่ะ เพราะมันมีหลายปัจจัยที่เกิดขึ้นพร้อมๆกัน ส่วนมากเกิดจากพันธุกรรม การเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน แล้วก็การเสื่อมสภาพของหนังศีรษะค่ะ นอกจากนี้มลพิษความเครียดหรือการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนหลังคลอดก็มีผลทำให้ผมร่วงเหมือนกันนะคะ เมื่อก่อนผมร่วงจะเจอเยอะในผู้ชายวัยทำงาน แต่เดี๋ยวนี้ไม่ว่าเพศไหนหรืออายุเท่าไหร่ก็เริ่มกังวลกันหมด
แล้วหนังศีรษะเสื่อมสภาพนี่หมายถึงอะไรเหรอครับ
พวกเรามักจะใส่ใจเรื่องการชะลอวัยของผิวหน้า แต่กลับละเลยการดูแลหนังศีรษะกันค่ะ ถ้าพูดแบบง่ายๆ หนังศีรษะก็คือผิวหนังส่วนหนึ่งของร่างกายนั่นแหละ เมื่อหนังศีรษะเริ่มเสื่อมสภาพ การไหลเวียนของเลือดและความยืดหยุ่นก็จะลดลงนะ แล้วพอเลือดไหลเวียนไม่ดี สารอาหารกับออกซิเจนที่ไปเลี้ยงเส้นผมก็จะน้อยลงทำให้ผมเริ่มบางลง แล้วสุดท้ายก็อาจจะทำให้ผมร่วงได้ เพราะงั้นมันก็เลยสำคัญมากนะที่ต้องดูแลหนังศีรษะให้แข็งแรง ตั้งแต่ยังเด็ก เราได้จัดเรียงสารสำคัญให้ดูแลครบใน 3 ขั้นตอนเลยนะ ขั้นตอนแรกมีส่วนผสมของผลซอพาเมโตกับแคมเฟอรอลที่ช่วยวางรากฐานให้ผมงอกแข็งแรง ขั้นตอนที่ 2 คือส่วนผสมของอะดีโนซีนค่ะ สารนี้ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดทำให้สารอาหารไปเลี้ยงรากผมได้ดีขึ้น และช่วยให้ผมเส้นเล็กๆ ไม่หลุดร่วงจากหนังศีรษะได้ง่ายเลยนะ ส่วนขั้นตอนที่ 3 จะมีส่วนผสมของไบโอตินที่จะช่วยให้ผมแข็งแรงและหนาขึ้น พวกเราได้รวมสารสำคัญจากทั้ง 3 ขั้นตอนนี้ไว้ในสิ่งที่เรียกว่า Root Vital Core และใช้เทคโนโลยี Root Vital เพื่อส่งต่อสารเหล่านี้ไปยังหนังศีรษะค่ะ
แล้วไมโครไบโอมคืออะไรเหรอครับ
พอเราเปรียบเทียบหนังศีรษะของคนที่สุขภาพดี กับคนที่มีปัญหาผมร่วง ก็พบว่ามีจุลินทรีย์บางชนิดที่เจอได้เฉพาะบนหนังศีรษะที่สุขภาพดีเท่านั้น ก็เลยพัฒนาส่วนผสมใหม่ชื่อว่า Smart Biome ซึ่งเป็นสารสกัดหมักจากจุลินทรีย์บนหนังศีรษะที่สุขภาพดี โดยเฉพาะ พอได้ลองใช้สารตัวนี้กับหนังศีรษะจริงๆ ก็พบว่ามันช่วยลดอาการคัน รอยแดง แล้วก็ขุยได้อย่างมีประสิทธิภาพ เราเลยใส่ Smart Biome ไว้ในทุกผลิตภัณฑ์ของกลุ่ม Hair Vital เลยค่ะ Smart Biome เป็นส่วนผสมพิเศษที่มีเฉพาะในอะโทมี่เท่านั้นที่อื่นไม่มีนะคะ
แล้วทำไม Hair Vital ถึงดีกว่า Absolute เวลาพูดถึงการดูแลผมร่วงล่ะ
Absolute ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมากนะ พอใช้สมุนไพรเป็นหลัก แล้วก็มีสารสำคัญอย่างเมนทอล แพนทีนอล กับกรดซาลิไซลิกด้วย แต่สารเหล่านี้จะดูแลแค่ชั้นนอกของหนังศีรษะ เลยทำให้การดูแลจากข้างในยังมีข้อจำกัดอยู่ ดังนั้นกลุ่ม Hair Vital จึงถูกออกแบบมาเพื่อดูแลทั้งภายนอกและภายในหนังศีรษะไปพร้อมกันค่ะ เพราะจุดสำคัญของการเจริญเติบโตของเส้นผมอยู่ที่เซลล์ต้นกำเนิดรากผม ซึ่งส่วนผสมของเราสามารถกระตุ้นการทำงานของเซลล์นี้ได้โดยตรงค่ะ ผลิตภัณฑ์นี้มีความแตกต่างตั้งแต่ส่วนผสมหลักไปจนถึงเทคโนโลยีการส่งต่อที่เรียกว่า Root Vital ซึ่งไม่เคยมีอยู่ในผลิตภัณฑ์เดิมมาก่อนเลยค่ะ แล้วเรายังใส่เทคโนโลยีไมโครไบโอมที่กำลังฮิตอยู่ตอนนี้เข้าไปด้วยนะ เรียกได้ว่าเป็นสูตรผสมที่ช่วยดูแลทั้งภายนอกและภายในหนังศีรษะเลยนะ ทุกผลิตภัณฑ์ในกลุ่มนี้มีทั้ง Root Vital Code และ Smart Biome รวมถึงใช้คาเฟอีนเป็นสารออกฤทธิ์หลักทั้งหมดเลยนะ
คาเฟอีนเป็นส่วนผสมหลักเหรอครับ
ใช่ค่ะ ถ้าจะเป็นผลิตภัณฑ์ดูแลปัญหาผมร่วง ก็ต้องมีสารออกฤทธิ์หลักที่ผ่านการรับรองนะ แล้วเพื่อให้ผ่านการรับรองจากกระทรวงอาหารและยา เราเลยใช้ในปริมาณเท่ากับที่เคยผ่านการทดสอบจริงๆค่ะ ดังนั้นผลิตภัณฑ์ในกลุ่มนี้ทุกชิ้นก็เลยมีส่วนผสมของคาเฟอีนอยู่ทั้งหมดเลยค่ะ รอบนี้เราได้พัฒนา Hair Vital ออกมาทั้งหมด 3 แบบเลยนะ เพราะเราอยากให้ดูแลได้ครบตั้งแต่ขั้นตอนการสระผมไปจนถึงหลังสระเสร็จก็เลยมีทั้งแชมพู Scalp and Hair Pack แล้วก็แอมพูค่ะ โดยเฉพาะแชมพูฟองจะละเอียดแล้วก็แน่นมากเลยนะ แค่ใช้เพียงนิดเดียว ก็มีฟองทั้งเล็กทั้งใหญ่เยอะมากเลยนะ ตอนที่พัฒนาเราโฟกัสไปที่การดูแลสุขภาพหนังศีรษะเป็นหลักเลยค่ะ เราใส่ conditioner ในปริมาณที่ช่วยลดผมร่วงได้ แต่ไม่ทำให้ผมมันเกินหรือระคายเคืองค่ะ บางคนอาจจะรู้สึกว่าแชมพูมันฝืดๆนิดหน่อยนะ ถ้าเป็นแบบนั้นถ้าใช้คู่กับ Scalp and Hair Care Pack จะช่วยให้ผมนุ่มลื่นขึ้นนะ ตัว Scalp and Hair Pack นี้ถูกพัฒนามาเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับหนังศีรษะ และยังมีสารเคลือบเส้นผมทำให้คนที่ผมยาวก็ใช้บำรุงให้ผมนุ่มสวยได้เหมือนกัน ใน Absolute Skincare ของเรามีเทคโนโลยีที่เล็งเป้าตรงจุดปัญหาบนผิวใช่ไหมคะ ซึ่งพวกเราก็เอาเทคโนโลยีนั้นมาปรับใช้กับผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมนี้ด้วยนะคะ พูดได้ว่าเป็นการต่อยอดเทคโนโลยีที่เคยใช้เฉพาะในสกินแคร์และเอามาใช้กับ hair care ด้วยค่ะทำให้เทคโนโลยีการส่งต่อสารถูกพัฒนาให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น และถูกนำมาใช้กับเส้นผมภายใต้ชื่อเทคโนโลยี Root Vital ค่ะ
ตอนพัฒนาแฮร์ไวทอนี่มีเหตุการณ์หรือช่วงที่ลำบากทางอะโทมี่บ้างไหมครับ
อาโทมีอยู่แถวนี้ไหมคะ การพัฒนา Hair Vital ครั้งนี้เป็นการทำสินค้าที่มาเป็นเซต ซึ่งเราไม่ได้ออกมานานมากแล้วนะ พวกเราลองกันมาหลายรอบใช้ทั้งเวลา และความพยายามอย่างมากกว่าจะทำสำเร็จนะ ทั้งนักวิจัยจากโคมาเกาหลี และ BM ที่สำนักงานใหญ่ของอะโทมีก็มาประชุมกันบ่อยมาก ทั้งที่ออฟฟิศและที่คงจู เพื่อปรับทั้งเนื้อสัมผัสและกลิ่นให้ลงตัว ตอนที่ทำการทดสอบแบบปิดภายใน คะแนนความพึงพอใจก็ดีอยู่แล้ว แต่พวกเราทุกคนก็ยังอยากให้มันดีขึ้นไปอีกนะคะ ก็เลยตั้งใจผลักดันกันต่อ เพื่อให้มันกลายเป็นสินค้าที่มอบความพึงพอใจได้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ อีกอย่างก็คืองานวิชาการเกี่ยวกับเส้นผมยังมีข้อมูลไม่เยอะเลยค่ะ พวกเราเลยไปค้นคว้าเอกสารวิชาการเพิ่ม ปรึกษาอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็ถกกันจริงจังว่าจะทำให้ต่างจากผลิตภัณฑ์ดูแลผมร่วงที่มีอยู่เต็มตลาดได้ยังไง แล้วแค่ดีอย่างเดียวมันไม่พอต้องมีหลักฐานยืนยันว่ามันได้ผลจริงด้วย ซึ่งกว่าจะทำออกมาวางขายได้ก็ใช้เวลาราวๆ2 ปีเลยค่ะ โดยทั่วไป ฉันแนะนำให้ใช้ตอนกลางคืนก่อนนอนนะ เพราะจะได้ล้างสิ่งสกปรกที่สะสมมาตลอดทั้งวันให้สะอาด แต่สำหรับบางคนที่ต่อมไขมันทำงานเยอะ อย่างเช่นวัยรุ่นตอนเช้าก็อาจจะสระผมแบบเบาๆเพิ่มได้ค่ะ
ถ้าใช้แค่แชมพูกับ scrub and hair pack อยู่ก็โอเคใช่ไหมครับ
มันก็ขึ้นอยู่กับสภาพหนังศีรษะของแต่ละคนแหละ แต่ตอนออกแบบเราตั้งใจให้ใช้ครบทั้งเซต เพราะแต่ละชิ้นมีหน้าที่ไม่เหมือนกัน แชมพูเน้นทำความสะอาด สครับ and hair pack เน้นเพิ่มความชุ่มชื้น ดังนั้นถ้าใช้ครบก็จะได้ผลต่างจากใช้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งในแง่ของประสิทธิภาพนะคะ
ตอนเป่าผมควรเป่าให้แห้งหรือแค่หมาดๆดีครับ แบบไหนดีกว่ากัน
หลังสระผมหนังศีรษะจะเปียกชุ่มมากเลยค่ะ สภาพแบบนั้นมันทำให้เป็นรังแคหรือหนังศีรษะอักเสบได้ง่ายเลยนะ ดังนั้นควรเป่าให้หนังศีรษะและผมแห้งสนิทและหลีกเลี่ยงการใช้ลมร้อนแรง เพราะอาจทำให้หนังศีรษะและผมแห้งเกินไปแนะนำให้ใช้ลมอุ่นกำลังดีนะ
เมื่อเทียบกับแชมพูแก้ผมร่วงทั่วไป จุดเด่นที่สุดของแฮร์ไวทอลคืออะไรเหรอครับ
จริงๆ แค่ใส่สารอย่างเมนทอล แพนทีนอล กรดซาลิไซลิก หรือคาเฟอีน ก็สามารถวางขายเป็นผลิตภัณฑ์ดูแลผมร่วงได้แล้วนะ แต่ถ้ามีแค่นั้นประสิทธิภาพอาจยังไม่โดนใจก็เลยใส่เทคโนโลยีส่งต่อเข้าไปเพิ่มค่ะ ซึ่งก็คือเทคโนโลยี Root Vital นั่นแหละ เราเอา Root Vital Code ไปห่อด้วยเทคโนโลยีไลโปโซม ให้เหมือนกับกระเป๋าเล็กๆ เลยนะ ขนาดที่เล็กลงจะช่วยให้แทรกผ่านช่องว่างระหว่างเซลล์ได้ดีขึ้นทำให้ซึมเข้าสู่ผิวได้ง่ายขึ้นค่ะ แต่การผ่านช่องว่างระหว่างเซลล์มันก็ยังมีข้อจำกัดอยู่ ก็เลยเติมลำดับกรดอะมิโนที่เรียกว่าพอมี PTD ก็สามารถทะลุผ่านเซลล์ได้ทำให้ซึมเร็วขึ้นและลึกขึ้นเลยค่ะ
PTD เข้าไป
แต่ถึงยังไงเราก็ต้องมั่นใจว่ามันจะไปถึงเป้าหมายที่เราต้องการจริง ๆ เลยตั้งให้เซลล์ต้นกำเนิดรากผมเป็นเป้าหมายค่ะ เซลล์นี้จะดูดซึมได้ดีขึ้นเยอะเลย ถ้ามีคอลลาเจนเปปไทด์อยู่ค่ะ ดังนั้นนอกจากจะห่อด้วยไลโปโซมและติด PTD แล้ว เราก็ยังใส่คอลลาเจนเปปไทด์เข้าไปด้วยนะ เราได้ทดสอบในห้องแลบว่ามันสามารถเข้าสู่เซลล์ต้นกำเนิดของรากผมได้จริงหรือเปล่า ปรากฏว่าถ้าใช้แค่ไลโปโซมจะซึมเข้าได้ประมาณ 2%เท่านั้นค่ะ แต่พอใส่ทั้ง PTD กับคอลลาเจนเปปไทด์เข้าไปด้วยอัตราการซึมก็พุ่งเกิน 50%เลยนะคะ พูดได้ว่าประสิทธิภาพการซึมดีขึ้นเยอะเลยค่ะ ขั้นแรกเราทดลองในหลอดทดลอง เพื่อดูการกระตุ้นของเซลล์ต้นกำเนิดรากผมค่ะ ขั้นตอนที่ 2 เราทดลองกับพนักงานที่โคมาประมาณ 1 เดือน โดยใช้เครื่องมือวิเคราะห์หนังศีรษะเพื่อติดตามการเปลี่ยนแปลงค่ะ และสุดท้ายเราก็ทำการทดสอบทางคลินิกกับสถาบันภายนอกเพื่อยืนยันประสิทธิภาพในเรื่องผมร่วง และสุขภาพหนังศีรษะก่อนจะวางขายจริงค่ะ ดังนั้นเรื่องคุณภาพทุกคนวางใจได้เลยนะคะ อีกอย่างนะผลิตภัณฑ์นี้เป็นครั้งแรกที่อะโทมี่มาร่วมมือกับเราเพื่อใส่เทคโนโลยีการส่งต่อสารแบบนี้ลงไปเลย ถึงแม้ว่าจะอัดแน่นไปด้วยสารบำรุงที่ดีมาก แต่ในมุมมองของฉัน ราคาถือว่าไม่แพงเลยนะ คุ้มสุดๆ ถ้าไปซื้อที่อื่นคงจะแพงกว่านี้เยอะเลยนะ อย่างน้อยก็คิดว่าน่าจะขายแพงกว่านี้อย่างน้อย2เท่าเลยนะ
มีวิธีดูแลตามช่วงที่ผมร่วงต่างกันไหมครับ
โดยทั่วไปพอเริ่มผมร่วง ผมก็จะเริ่มบางลงจำนวนเส้นที่ร่วงต่อวันเกิน100เส้น แล้วความหนาแน่นของผมก็จะค่อยๆลดลง แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ทุกคนที่จะรู้ว่าตัวเองอยู่ในช่วงไหนนะ ดังนั้นเราเลยออกแบบ Root Vital Code ให้ใช้ได้แบบไม่ต้องกังวลเรื่องช่วงเวลา เพราะมันช่วยกระตุ้นเซลล์ต้นกำเนิดของรากผมโดยตรงเลย และยังช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดทำให้ผมไม่หลุดร่วงง่าย พร้อมทั้งดูแลให้เส้นผมเส้นเล็กแข็งแรงขึ้นด้วยนะ ดังนั้นจึงใช้ได้ทั้งตอนเริ่มมีอาการและตอนที่ผมร่วงกำลังดำเนินอยู่เลยค่ะ Hair Vital ไม่ได้ทำขึ้นมาเพื่อคนที่มีปัญหาผมร่วงเท่านั้นนะ แต่ยังเพื่อดูแลหนังศีรษะให้แข็งแรงด้วย ใครที่อยากดูแลหนังศีรษะและผมให้แข็งแรงสุขภาพดี ฉันขอแนะนำผลิตภัณฑ์นี้เลยนะคะ แล้วก็หวังว่าจะได้รับความรักจากทุกคนต่อไปค่ะ ขอบคุณมากนะ